เตรียมตัว
ยัง
ที่ผมโทรศัพท์ไปถามยามอยู่หน้าเขา มันปีไปเกินเดียวมันยิงขาอยู่
ครับพี่
ไก่ชน
ครับ
ผมไปอยู่ที่ภาค 5 เนี่ย7 โมงแล้วครับ เฝ้าลงจอดรถที่อ่ะ
เดี๋ยวมีการมา8:30คดีเดิม
กลับรถแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยหมู่บ้านการุณ 2
เครือข่าย จริงของมันเป็นเครือข่าย เมืองเชียงราย
อ๋อมันรับแบบเมือง
เชียงรายมาส่งที่
สุพรนี่ใคร
พี่น้อง
น้องครับ เรื่องกับเป้า
ครับ
แล้วที่ไม่เรียนมา
ไม่เรียนเมื่อก่อนผมเป็น
แต่เป็นทหารเกณฑ์
ครับ
นานแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วปกติทำอะไร
เลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่ที่ไหน
3-4 ปีครับ
แล้วเกี่ยวเรื่องนี้เป็นไงบ้าง เรื่องคดีเนี่ยเลิกแล้วนะ บอกญาติพี่น้องด้วยนะ ทำไปสักวันก็จะโดนอย่างนี้แหละนะ มีลูกเล็กด้วยเหรอ นั่นแหละตัว
ลูกกี่คนลูกสองคนแล้วที่ถูกหวย30 ล้านนี่จริงหรือเท็จ
จริงครับ
เหรอ
ถูกเรามาซื้อบ้านนี่สดเลย
ครับ
อ๋อถูกจริงใช่ไหม
งวดไหนคะ
เมษาครับ16 เมษาผม หลายปีแล้วครับ
เอาเงินไปทำอะไรบ้าง
ซื้อบ้านแล้ว อย่าง
เล่นไก่นี่คู่11 ล้านจริงป่ะ
ไอ้คู่นี้ผมไม่ได้เล่น
แล้วลูกสองคนเมียกี่คน
เมียสองครับ
อยู่บ้านเดียวกันป่ะ
กรรมนั้นจะตามสนอง
อยู่คนละบ้านนะ
จะมีครับ จะมี ที่รถคันนี้มันใช้ประจำอยู่
เซิร์ฟเลย สองหลังเลย สองหลังติดเลย นโยบายเรา ใครทำอะไรก็ไปยึดให้หมดเนาะ
เดี๋ยว